เนสตี้ สไปซี่ บิวตี้บล็อกดังภาพล่าสุดสวยมาก เชื่อว่าทุกคนที่เล่นโซเชียลต้องเคยได้ยินประโยคหรูหราหมาเห่าเป็นอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าของประโยคยอดฮิตนั่นก็คือน้องเนสตี้ สไปซี่ บิวตี้บล็อกเด็กชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ทุ่มเงินสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวด้วยเงินที่ตัวเองหามาได้ จนได้รับคำชมอย่างล้นหลาม ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีน้องเนสตี้มีนิสัยขี้อาย แต่นิสัยรักสวยรักงามมาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ พอขึ้นชั้นมัธยมก็รู้จักเล่นโซเชียลเลยเป็นช่องทางลงรูปเมคอัพและแฟชั่นชิคๆ กระทั่งโด่งดังจากคลิปสอนแต่งหน้าลุคหรูหราหมาเห่าที่กลายเป็นวลีติดปากใครหลายๆคน หลังจากนั้นก็เริ่มมีงานรีวิวสินค้าแถมยังได้รับเชิญไปออกงานเดินพรมแดงทั้งงานในวงการบันเทิงและโกอินเตอร์ไปออกงานที่เมืองจีนมาแล้วด้วย และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโด่งดังมีชื่อเสียงแค่ไหนก็ไม่ทิ้งการเรียน เพราะเจ้าตัวรู้ดีว่าหน้าที่หลักตัวเองในตอนนี้คือการศึกษาและเรียน ส่วนการออกงานทำคลิปแต่งหน้านั้นเป็นงานอดิเรกที่ชอบจึงขอรับงานวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ล่าสุดเนตตี้ก็เพิ่งมาออกรายการแฉอัปเดตชีวิตความปังให้แฟนๆได้ติดตามด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเน็ตไอดอลคนดังในวัย 16 ปีนั้น ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆ ยิ่งแต่งหน้า แต่งตัวด้วยลุคที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ก็ยิ่งสวยสะพรั่งแถมยังเซ็กซี่ แซ่บสับออร่าจับสุดๆ งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ชมความสวยความปังกันยกใหญ่ บางคนก็บอกว่าลุคนี้สวยขึ้นมาก ไม่ได้เห็นนานแต่ก็ยังสวยสุดๆ บางคนก็ว่าเนสตี้แอบคล้ายนางเอกดังอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์เลย นอกจากนี้แฟนๆ ยังเชียร์ให้ไปประกวดมิสทิฟฟานี่อีกด้วย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ